คือให้มา support จริงๆหน่อยไม่ใช่แค่
อืม
มาถ่ายรูป คุณอาจจะไม่ได้เข้าใจหนังสัปเหร่อจริงๆเลยก็ได้แค่มาถ่ายรูปแล้วก็บอกว่าเอ้ยหนังสัปเหร่อเป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างเงี้ยหนังผม
อืม
มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่เหรอผมยังไม่รู้เลย
จนได้ครับหลังจากที่ผู้กำกับดังอย่างต้องเต ธิติ ศรีนวลจากภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อนั้นไปออกรายการอยู่ดีมีแฮงของ Thai PBS หลังตอบคำถามของพิธีกรครับ กับคำถามที่ว่าหนังเราเป็นซอฟต์พาวเวอร์ระหว่างทางจากนี้ไปพูดให้ฟังหน่อยว่าจะเดินต่อไปยังไงให้หนังของคนอื่นนั้นเป็นอย่างเราถึงจะรอดนำไปสู่การวิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์ครับเพราะสะเทือนถึงรัฐบาลเรื่องราวทั้งหมดเป็นอย่างไรวันนี้คมบันเทิงสรุปมาให้ฟังกันแล้วครับต้องเตตอบหลังถูกถามครับว่าจริงๆหนังของผมนั้นน่าจะเดินทางสุดได้ประมาณนี้ครับแต่ผมคาดหวังว่าเรื่องต่อๆไปไม่ใช่แค่เรื่องของผมนะครับ
จริงๆหนังผมมันน่าจะเดินทางได้สุดแค่ประมาณนี้แหละครับแต่ผมคาดหวังว่าเรื่องต่อๆไปไม่ใช่ของเรื่องของผมนะครับเรื่องต่อๆไปใน วงการอุตสาหกรรมครับเพราะว่าเหมือนเราเป็นอาจจะสร้างปรากฏการณ์หรือเป็นกระแสจากกระแสที่ไม่มีคนพูดถึงกลายเป็นกระแสหลักแล้วทำให้วงการภาพยนตร์รู้สึกว่าเอ้ยแล้วก็วงการอย่างอื่นอย่างรัฐบาลอย่างเงี้ยเข้ามาเห็นมองเห็นอย่างเงี้ยครับผมว่าเอ้ยถ้ามันมีเรื่องอื่นที่มันดีแล้วมัน
อืม อืม
พาเข้าไปครับคือให้มา support จริงๆหน่อยไม่ใช่แค่
อืม
มาถ่ายรูปอย่างเงี้ย
อา
ครับ
ต้องเตพูดต่อครับว่าอย่างตัวผมเองก็ไม่รู้เลยว่าซอฟต์พาวเวอร์มันคืออะไรหนังผมเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรอผมยังไม่รู้เลยถ้าผมได้รู้หรือทำความเข้าใจซอฟต์พาวเวอร์ว่ามันคืออะไรหนังมันไปไกลกว่านี้หนังมันซอฟต์พาวเวอร์จริงๆแน่นอน
อืมอืม
อย่างตัวผมเองยังไม่รู้เลยว่าซอฟต์พาวเวอร์มันคืออะไร
อืม
ตอนผมทำนะครับเอ้าแล้วหนังผม มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่เหรอผมยังไม่รู้เลย
อืมอืม
อย่างเงี้ยแต่ถ้าผมได้รู้หรือทำความเข้าใจว่าซอฟต์พาวเวอร์มันคืออะไรหนังมันไปไกลกว่านี้หนังมันมีซอฟต์พาวเวอร์จริงๆแน่นอนอย่างเงี้ยครับ
อืมครับ
ดังนั้นมันก็เลยถ้ามีการพูดคุยหรือเสวนาในวงการที่คุณต้องการจะเอาซอฟต์พาวเวอร์ให้เผยแพร่ต่อต่างประเทศหรือจะไปพาเข้าไปอย่างเงี้ยครับให้พาไปจริงๆไม่ใช่แค่อ่ะหนังเรื่องนี้โกอินเตอร์อย่างเช่นไป9ประเทศนี้ไม่ใช่เขาพาไปนะครับ
อืมอืม อืม อืมไปเอง
ก็คือหนังมันไปเองแล้วเราก็ไปขายเอง
อา
อันเนี้ยใช่ครับมันไม่ใช่รัฐบาลพาไป
อืม อาใช่
พูดอันนี้พูดตรงๆครับ
ครับผม
แน่นอนครับว่าหลังจากที่คำตอบของต้องเตนั้นออกสู่โลกออนไลน์ทำให้โซเชียลมีการหยิบเอาประเด็นดังกล่าวไปพูดถึงมากมายใน Twitter หรือว่า X นั่นเองครับกับแฮชแท็กสัปเหร่อทำนองที่ว่าคำเท่ๆของนักการเมือง555ทนต่อไปอุ๊ยอุ๊ยสองคนหน้าชาแน่นอนพลังเบามันคือน้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะเป็นต้นในขณะที่ชรินทร์ รุ่งธนเกียรติรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีรองโฆษกพรรคเพื่อไทยได้โพสต์ถึงประเด็นนี้ครับว่าการสนับสนุนอุตสาหกรรมโดยภาครัฐไม่ได้มีเพียงกลไกเอาเงินทุนไปให้หรือไปช่วยประชาสัมพันธ์แต่สิ่งที่รัฐบาลทำอยู่คือการดึงภาคเอกชนมาร่วมให้ข้อมูลว่าการทำงานที่เป็นอยู่ติดขัดปัญหาหรือข้อกฎหมายอย่างไร แล้วรัฐในฐานะผู้สนับสนุน จึงจะช่วยปลดล็อกข้อจำกัดต่างๆ เพื่อให้เอกชนนั้นได้ขยายศักยภาพของตนเองได้เต็มที่มากขึ้นครับ #ซอฟต์พาวเวอร์ #รัฐบาลเศรษฐา หากย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับ มีประเด็นเมื่อวันที่ 25 ตุลาคมที่ผ่านมา ที่นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีนำคณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรแต่งกายชุดไทยไปชมภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อที่โรงภาพยนตร์ และได้มีการถ่ายรูป ซึ่งเป็นภาพหมู่ร่วมกับผู้กำกับอย่างต้องเตนั่นเอง ซึ่งหลังจากนี้นั้นก็ต้องจับตามองกันต่อไปกับแนวทางของรัฐบาลในการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์รวมถึงการสนับสนุนวงการบันเทิงไทยให้ไปไกลสู่ระดับโลกนั่นเอง
ครับ อันนี้ต้องขอโทษด้วยครับผมใช้คำพูด ผมไม่รู้จะเรียบเรียงยังไงให้มันสื่อตามที่ผมต้องการอย่างเงี้ยครับ